อัปเดตตัวละครตัวใหม่ล่าสุดพร้อมกับเปลี่ยนรูปหน้าปกของการเข้าเกมใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวแอสตาร่างครึ่งปีศาจร่างนี้มันเป็นร่างใหม่นะแต่ความแตกต่างของร่างนี้แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับนอกจากตัวละครของเขามันมาเป็นสายโจมตีแห่งความมืดอย่างเดียวเท่านั้นและก็น่าเสียดายหลังจากนั้นอีกครับเพราะว่าตัวเกมยังไม่ได้อัปเดตบทที่15มาให้เราได้เล่นสักทีเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมมาสุ่มหาเจ้าตัวแอสตาร่างครึ่งปีศาจร่างใหม่ร่างนี้กันดีกว่าแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อต่อไป Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกมมือถือ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระก็สามารถทำได้นานสูงสุดจนถึง10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover Mº Rise of the Wizard King ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ยาวนานมากๆเลยนะครับกว่าจะกลับมาทำคลิปของเจ้าตัว Black Clover M เนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งเดือนนี้นะครับผมไม่มีอะไรอัปเดตมาเลยนะในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นคือผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเหมือนกันเพราะหลังจากตั้งแต่ที่เขาปลด limit นะครับมาเป็นเลเวล125 หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรดีๆอัปเดตเข้ามาเลยครับยกเว้นพวกจะเป็น dungeon กิจกรรมบอสกิจกรรมและอีเวนต์กิจกรรมเสียมากกว่าแต่ณตอนนี้นะเวลานี้ตัวเกมของเขาได้ทำการอัปเดตตัวละครตัวใหม่มาให้เราหนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้าตัวแอสตาย้อมแมวร่างครึ่งปีศาจตัวนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วตัวละครของเขาเนี่ยมันมาเป็นสายโจมตีในธาตุสีม่วงหรือว่าธาตุแห่งความมืดด้วยนะครับแต่ก็น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับตรงที่ว่าตัวละครของเขามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากร่างเดิมเลยนะหากเราดูเทียบนะครับผมระหว่างร่างแท้งสีแดงกับร่างโจมตีสีม่วงคือรูปโปรไฟล์จากคล้ายๆกันเลยเปลี่ยนแค่หน้าบึ้งมาเป็นหน้ายิ้มแค่นั้นเองฮะส่วนลูกตาแดงลูกตาเขียวชุดคลุมปีกดำมีดดำดาบดำของเขาเหมือนเดิมเลยจากตอนแรกเนี่ยก็มีคนคิดกันมาเยอะเลยนะครับว่าร่างใหม่ของเขาเนี่ยจะต้องเป็นร่างที่ถือ2ดาบที่อยู่ใน The Movie แต่พอปรากฏออกมาแล้วคือแบบโอ้โหน่าสิ้นหวังสุดๆครับผมย้อมแมวแบบย้อมจัดๆนะไม่รู้จะย้อมไปไหนแต่พอเข้ามาดูโมเดลเต็มๆแบบนี้ก็น่าจะแตกต่างกันอยู่นะครับผมตรงที่ว่าดาบของเขามันใหญ่ขึ้นนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับมีปีกดำลองย้อนกลับมาดูร่างเก่านะครับผมร่างแดงแทงนะก็จะเป็นดาบเล็กกว่าเดิมนิดหน่อยเอาจริงตัวเกมนี้จะมีอะไรหวังได้บ้างเนี่ยโอ้โหอยากได้ดาบคู่แต่ก็ยังได้ดาบเดิมอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติก่อนแล้วกันนะสำหรับการโจมตีของเขาก็จะเป็นการ combo ฟันแบบนี้ถือว่าทำออกมาได้เท่เหมือนกันนะครับผมสำหรับการโจมตีปกติแล้วมีการบล็อกฝั่งตรงข้ามด้วยนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการลด SP นะครับแล้วก็มีการบล็อกความเร็วหรือเปล่าเนี่ยโอ้เดี๋ยวค่อยไปแปลอีกทีนึงนะสำหรับคลิปนี้ขอมาสุ่มอย่างเดียวบอกเลยว่าจัดจ้านแน่นอนโซน skill ที่2ครับผมก็จะเป็นแบบนี้ฮะพุ่งเข้าไปแทงครับผม ยังสุดมีสถานะใหม่ซะด้วยสิพุ่งแล้วก็แทงครับผมแอสตาได้สถานะใหม่มานะจ๊ะน่าจะไม่เป็นเป้าในการโจมตีส่วน ultimate เดี๋ยวเรามาดูแบบเต็มๆครับผมจัดไปครับแอสตาร่างคือปีศาจร่างใหม่นี่เลย ดาบยักษ์ใจแอนแมนครับผมฟาดเข้าไปโบ๊ะเข้าไป โจมตีตัวเดียวเหมือนเดิมอีกแล้วครับสำหรับร่างนี้ไม่มี skill หมู่นะเป็น skill เดียวอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติการโจมตี skill ที่2หรือ ultimate ใหญ่นะครับก็จะเป็นการโจมตีรายเดี่ยวซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมไม่มีการโจมตีหมู่นะโอ้โหถือว่า น่าเล่นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมารอดูอีกทีนึงเพราะว่าแอสตาในร่างแท้ของเขาเนี่ยมันโหดมากๆนะครับณปัจจุบันตอนนี้ไม่รู้ว่าร่างใหม่ร่างนี้ของเขาจะมาแทนที่ได้หรือเปล่านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่าโดยการใช้เพชรซื้อตั๋วม่วงนะครับผม 1,200 เม็ด10 ใบใครดองเพชรไว้เยอะๆก็อย่าลืมมาจัดกันนะจ๊ะสำหรับตั๋วม่วงตรงนี้แต่ถ้าเป็นของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะเป็นตั๋วปกตินะครับไม่ได้ใช้ตั๋วม่วงตู้กาชาของเขาก็จะมาเป็นตู้เดี่ยวแบบนี้เลยพร้อมกับการ์ดตัวละครของเขาก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าทำมาได้เท่มากๆนะสำหรับการ์ดตัวละครแล้วก็การการันตีของเขาจะอยู่ที่200เหมือนเดิมนะส่วนตัวม่วงอันต่อไปก็มีเหมือนกันแต่ตัวม่วงอันนี้จะเป็นการเลือกตัวละคร special นะครับผมที่ผ่านมา รวมไปถึงการ์ดตัวละครหรือการ์ดประจำตัวก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ตู้กาชาตัวปกติก็จะเป็น rate up นะครับในตัวละครตัว season นะครับรวมไปถึงตัวละครตัวอื่นก็มีให้เราได้เลือก rate up เหมือนกันการ์ดก็มีนะใครที่มีตั๋วดองเยอะๆเนี่ยมาจัดตู้แบบนี้ก็ได้นะครับถือว่าคุ้มอยู่มาแล้วเดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่าครับสำหรับกาชา10ใบแรกจัดมาเลยครับรอบนี้ แอสตาร่างต้นร่างกากครับระดับ SR เอาแล้วก็รอบต่อไปนี่รู้สึกว่าใช้ตั๋วลดราคาด้วยนะโอ้โห9ใบเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จัดกันมาเลยครับผมรอบที่2โอ้โหเกลืออีกแล้วยัง อยากได้ตัวละครของเขามาเร็วๆนะจะได้ไปอัพดาวต่อไปครับผมรอบที่3ครับรอบนี้ก็9ตั๋วแล้วก็ได้การ์ดประจำตัวโอ้โห ไม่ใช่ของแอสตาเป็นของการ์ดเขียวธรรมดาครับผมจัดมาครับผมรอบที่4ครับรอบนี้โอ้โหแอสตา SR มากันเต็มเอาต่อไปครับผมรอบที่5ครับมาแล้วครับแอสตาใช่ไหมโอ้โหเรียบร้อยมาแล้วครับผมแต่การ์ดประจำตัวยังไม่โผล่นะ มาอย่างไวครับจังหวะนี้โอเคชื่นใจละได้มาแล้ว1ตัวแบบเนียนๆแล้วก็การ์ดประจำตัวโอ้โหเรียบร้อยเข้าสูตรพอดีแบบเป๊ะๆมาอย่างไวครับคุณผู้ชมโอ้โหมาไวจัดๆครับรอบนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับในตั๋วที่เสียไปนะเหลือแค่58ใบเท่านั้นในส่วนนี้ก็ขอจัดให้หมดเลยนะครับผม49ก็จัดกันมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหไม่ได้ครับรอบนี้ขอแอสตาอีกสัก 3-4 ตัวได้ไหมขอร้องขอร้องอย่าหยุดร้องนะขออีกสัก 3-4 ตัวเปิดกันมาเปิดกันมาเอาให้จุกๆเอาให้แน่นๆเอาให้เน้นๆนะรอบนี้นี่คือเน้นเกลือจริงๆมาตัวเดียวแล้วเงียบไปเลยเหรอโอ้โหว่าไงเนี่ยครับ เงียบจริงครับคุณผู้ชมมาแค่ตัวเดียวเราเงียบไปเลยครับผมเรียบร้อยครับเกลือกินกี่ครับผมโอ้โหได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเกมจะใจร้ายอะไรกับผมขนาดนี้ครับเนี่ยสรุปความเสียหายจากเมื่อกี้ผมเองได้รับแอสตาร่างมืดร่างใหม่ตัวนี้มาแค่1ตัวเท่านั้นนะส่วนการอัพเลเวล skill จัดไปเลยครับ5เลเวลนะครับสำหรับ skill ที่1 skill ที่2 4แล้วก็ skill ultimate ใหญ่จะเป็นเลเวลที่2เดี๋ยวค่อยไปหาเศษมาอัพอีกทีนึงส่วนการ์ดประจำตัวเนี่ยผมจัดมาแล้ว1ดาวนะโอ้แต่จะว่าไปร่างนี้มีชุด costume ด้วยคุณผู้ชมแต่เป็น costume ตำรวจเพื่ออะไรครับเนี่ยทีมงานเขาคงคิดละมั้งว่าชุดตำรวจใส่กับแอสตาร่างครึ่งปีศาจตัวนี้แล้วมันจะเท่บอกเลยว่าโอ้โหเอามาทำไมก็ไม่รู้แทนที่จะทำ costume ดีๆมาใส่นะดันเป็นชุดคนตำรวจกังๆซะงั้นขอเวลาประมาณ2วันแอสตาร่างใหม่ร่างนี้เลเวล125เต็มเต็ม limit อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมและเดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตในตัวเกมของเขาเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยในส่วนของการจัดล็อบบี้ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยน costume ตัวละครที่อยู่บนหน้าจอได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องโนเอลแบบนี้บอกเลยว่าการเปลี่ยน costume อย่างนี้เนี่ยโอ้โหสวยงามสุดๆนะจากเดิมเขาจะเป็น costume ธรรมดาแบบนี้นะอันนี้คือเราเปลี่ยนใหม่ได้เลยเรามีชุด costume ตรงไหนมีชุด costume แบบไหนเลือกใส่ได้เลยอย่างเช่นอาเจวาเนซ่าแบบนี้โอ้โหเซ็กซี่สุดๆแถมมีมุมมองให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะแถมตัวเกมยังอัปเดตระบบปล่อยบอทฟาร์มเพิ่มเติมมาอีกจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะลงระบบฟาร์มได้แค่อันเดียวเท่านั้นหรือว่า dungeon เดียวเท่านั้นแต่อันนี้เราสามารถเลือกลงได้จำนวน2 dungeon นะครับภายใน1ครั้งนะโอ้โหถือว่าดีสุดๆสำหรับบางคนเนี่ยอยากจะฟาร์มเงินก็สามารถมาแยกฟาร์มได้หรือจะแยกมาฟาร์ม dungeon อุปกรณ์ตรงนี้ก็ทำได้นะแต่ตัวละครที่ลง dungeon จะต้องไม่ซ้ำกันกับ dungeon ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมขอกดฟาร์มไปเลยครับโอ้โหส่อง dungeon แบบเต็มอิ่มและในส่วนวัตถุดิบเสริมภายในเกมก็อัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับสำหรับวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยเราสามารถไปอัปเกรดหรือเอาไปเปลี่ยนแต่ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องนั่นก็คือการสร้างนะครับในสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นตั๋วนะครับก็สร้างได้เศษดาวตัวละครก็สร้างได้เศษการ์ดก็สร้างได้แต่จำนวนการใช้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับผมจำนวน 4,300 ขวดการ์ดเนี่ยจะอยู่ที่ 2,900 โอ้โหโคตรดีครับคุณผู้ชมสำหรับสายฟาร์มอย่างเรานะแต่ปัญหาก็คือไอ้ขวดตรงเนี้ยเราสามารถหาได้ใน dungeon ความทรงจำอย่างเดียวเท่านั้นกว่าจะเก็บให้ครบหลักพันได้เนี่ยก็น่าจะเล่นกันหลายตาอยู่นะเผลอๆนู่นเลยครับเล่นจนเกมปิดน่าจะได้1ดาวเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวแอสตาร่างครึ่งปีศาจร่างใหม่ร่างนี้เดี๋ยวในเรื่องของรายละเอียด skill เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าคาดว่าตัวละครตัวนี้น่าจะเก่งกว่าร่างที่แล้วนะครับแต่จะมีข้อเสียอยู่อันนึงที่เห็นได้ชัดเลยตรงที่ว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ได้โจมตีหมู่นั่นเองซึ่งในเรื่อง damage มันจะแพ้จากเจ้าตัวร่างเดิมอย่างมากเลยนะครับแต่ข้อดีของเขาจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับนั่นก็คือมันจะชนะทางเจ้าตัวโนเอลร่างธาตุแสงตัวนี้นั่นเองเพราะว่าสีม่วงจะชนะสีเหลืองนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอหน้ารายละเอียด skill ของเขาจะมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดกันไปนะครับก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป
これが翼広げて、どんな未来もないよ。風受けて自分を追い越すまで。